อีกหนึ่งหนังแอคชั่นที่ไม่ควรพลาดกับช่วงนี้เลย Mission Impossible Final Reckoning เรียกได้ว่าเป็นการกลับมาที่สมศักดิ์ศรีของแฟรนไชส์มากๆ ที่ส่วนตัวชอบมากกว่าภาคที่แล้วด้วยซ้ำเรียกได้ว่าภาคนี้เหมือนรู้ตัวเองเหมือนกันครับว่าควรจะเล่าอะไรแบบไหนที่ดูไม่ยืดเยื้อคลายความสงสัยในหลายๆอย่างของภาคเก่าๆที่ใครหลายๆคนอาจจะจำได้ ในส่วนของการวางบทตัวละครก็ออกมาได้ดีเหมือนกันครับ โดยเฉพาะตัวละครอย่างเกรซที่ภาคที่แล้วบอกเลยว่าตัวละครของนางโคตรน่ารำคาญเลยฮะ แต่ดูเหมือนว่าทางผู้กำกับจะวางบทของนางในภาคนี้ออกมาได้ดีเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่าสำคัญมากสำหรับภารกิจเลย และยังต้องบอกอีกว่าฉากแอคชั่นของภาคนี้ลุ้นมากกว่าภาคที่แล้วซะอีก โดยเฉพาะฉากดำน้ำกับช่วงท้ายของหนัง ที่รู้สึกลุ้นมากกว่าฉากกระโดดหน้าผาจากภาคที่แล้วซะอีก และมีฉากเรียกน้ำตาจากแฟนๆของหนังเรื่องนี้อย่างแน่นอน เรียกได้ว่ามีการสูญเสียของตัวละครภายในเรื่อง ที่มีน้ำหนักและส่งถึงคนดูมากเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นการปิดฉากและลงตัวมากๆสำหรับแฟรนไชส์ของ Mission Impossible ที่ใครหลายคนผูกพัน ไม่ต้องอะไรเลยครับว่าจะเป็นยังไง ส่วนตัวชอบมาก ลองไปรับชมกันได้ครับที่โรงภาพยนตร์เรียกได้ว่าเป็น